ก่อน ตั้มจะมีโชคไหม ไม่มีโชคอะ ไพ่ไม่มีโชคอะตั้มไอ้ยังแฟนยังไม่เจ้ายังไม่กลับมา สามวันนี้นะ ดูแค่รายสามวัน เชื่ออะไรแชร์แล้ว พี สี่สิบสี่ทะเลาะกับแฟน เรื่องผู้หญิงเขาจะติดต่อ มาไหม ไพ่บอกเดี๋ยวติดต่อมาเองอะเมื่อถึงเวลานะ นะคุณพินะพิชื่อพิพอสำเภาพอไอพิเหรอ กุ้งกุ้งแชร์ยังกุ้งกุ้งแชร์แล้ว กุ้งกะกุ้งการเงิน การเงินหายากลำบากกุ้งเป็นไพ่ห้าไม้เท้า เอาเข้ามากันพวกเจ้าทั้งหลาย คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อเจ้าแชร์กันไปแล้วก็แชร์กันไปอีกคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมจะบอกอะไรให้